ตัวนี้งามอยู่
เฮ้ เฮ้ย บัดน้ำท่วมนะมั้งท่วมเบิดเลยเลยนี่ น้ำมันเสาะเขาเสาะเขาด้วยเนี่ยมันหาก็มีได้นะหันน่ะ เนาะ
พี่น้องเนี่ยดูทางลงมา
แต่ละเทื่อน่ะมีน้อยเดียวนึงนั่นนี่นะ เออเฮ้ยจะได้ก็หอยาวกว่าเขียดเลยเนาะ ปกติถ้าเฮ้ยปกติถ้าซ้ำนี่น่ะน้ำบกเลยนั่นในหัวเนาะ อันนี้นะเนี่ยน้ำยังเต็มอยู่พี่น้อง
เอฟซีวัสดิมเดือกร้ายโอ้ยพี่น้อง
เหลือใครไม่ดีมเด้อถ้าผู้ใดเข้ามาต้องผ่านอีนางก่อนบ่พอ
เอฟซีก็บอกมา สักแกนให้ได้นะ
เหลือกันเด้อพร
เอามาคนแบบได้อะ
มาคน ตักเลี้ยงแหน่สำทอด
ตำแล้ว
ตำบักถั่วกินกับปิ้งปลาเด้อ
ฟ้าสองแม่ลูกนะหอดไวกว่าอีกหอดไวกว่าอีกพี่น้อง สบายดีพี่น้อง นะ ถ้าก็เห็นลูกสาวข่อยใหญ่เป็นสาวแล้วพี่น้องเอ้ยน่า ให้ไม่ดีมัน นี่ แต่งงานจ้ะ พี่น้องเออว่าซั่นนะตอนนี้กำลังสิไปนาสะดาวเนาะพอดีสามีเพิ่นได้ได้ไปโทรปรากฏบ่ทอ ได้ปรากฏถึกเบ็ดพี่น้อง สะดาวก็เลยชวนพากันไปกินข้าวกินข้าวหน้าซั่นนะ ก็คือห้วยแถวหน้าสะดาวนะพี่น้อง มันเป็นห้วยใหญ่นะโท และป่ามันก็สิหลายกว่าแถวหน้าสะดินนะมันเป็นห้องนะห้องที่น้ำตัดไปนะ ถ้าห้วยลักนะคือห้วยทางหน้าสะดาวก็สิมีปูปลาหน้าน้ำหลาย เต่าผีเลยพี่น้อง บ่แม่นเต่าคนบริการก็มานำนะ สตรีมก็อยากมานำ แถวนี้หน้าเหือเขาเจ้า หน้าเหือเขาเจ้า แถวนี้ หน้าเหือ เขาเจ้าไปเฮ็ดเขาเขาเจ้าไปเฮ็ดเขาเขาเจ้าไปดำเขาทุกคนฮะ ใช่เอ้ยกินละเลิก น้ำใสใจจริง
เฮ้
ตัวนี้งามอยู่
เฮ้ย บัดน้ำท่วมนะมั้ง ท่วมเบิดเลยเลยนี่
ถ่วมมากเลย
ปีนี้น้ำท่วมดูเนาะ
เขาอันไหนซ้ำนี่เหรอ
แต่เขาก็ยังงามอยู่เด้ นะเฮ้ย
ถ่วมมันถ่วมบ่เฮิงมันง่ายมันเอาตรงมาจ้ะ
อืมไง อืม สวยจริงจริง น้ำบกแล้วบ่เบิ่ง
บอกแล้ว
ปีนี้น่ะน้ำมาดูเฮ้ยเนาะน้ำท่วมดูเนาะ
นับนับมาดู พี่น้องตะกี้สะดีมนะยางไปหน้าไกลๆนะไปทางนี้วันนี้มีรถระเบียง ก็มีรถระเบียงยางไปทางไหน
<laughs> ซ้ำไปหน้ากันสามทบนะเฮ้ยเนาะคือหน้าตึง
ลุกไปหอดเราไปหอดหน้ากับเมือง อ่า โอเค งามไม่ดีเกิดจุดที่เจ้าขวบ
น่ะมันเสาะเขาเสาะเขาด้วยนะ
ว่าเขาไปตึกสะดุ้งว่าเขาจะอยู่ผู้เธอ ได้อยู่ได้บ่
เด้ บอนทำมาตึกสะดุดเหมือนนั้น น่ะมันกระบกแล้ว
อู้น้ำพังเหรอเธอ
หืม
จะเดี๋ยวให้เนาะ
ทางเขาทางเขาเนาะ
เนี่ย
ถ้าบ่มีกกใหม่น่ะไปแต่เฮิงแล้วเธอ
เออ
นี่นี่นะ
มันจะไปเป็นห้องมันแล้วกัน
อืม
ว้าต่างอะหาเด้อ ต่างมันหามาโจมมือกันแล่นต่อ
มีหมามาปกป้อง <laughs> นั่นเด้
ป้าจ้า
เขาเจ้าได้อันนี้พี่น้อง เขาเจ้าเขาโดย
อืม
สูงเพียงคออีนางเลย
ครับ
งามเลย
เขาเจ้าอันที่เขาย่างมาที่ ที่ดำหน้าจะแหลกเลยเนาะ
อืมอู้เฮ้ยเพียงคอตัวสะ สองไฮนี่นั่นกะเลือเลยดำซื่อๆได้นะ
ไปแล้ว
ดำอันนั้นซื่อๆดำฮักคอดำ
ย่างไปนะ เจ้า
อันนี้
อืม
ตานะย่างไปเลยกับขาย่างไปเลยกับขาแล้ว
อืม
ภาษา
มันหูจักขวมเนาะเฮ้ยมันพาเข้าไปเนาะ
โอ้ยจืดค่ะแต่ว่าเอาเอง ป้าน่ะน่ามีสะพานลอยนะ
ป้ารูปลงรูปลงโอ้ยเบิ่งในน้ำเสาะเขาร้ายกว่าเก่านี่นะ ป้า
สะพานลอยนี่เนาะ
เพียงนี่นะผู้ผู้โอ้ยเฮ้ยมันหากับมีได้นะหันน่ะ เนาะ
เขาหายใจค้อนใหม่
พี่น้องเนี่ยดูทางลงมา
แต่ละเทื่อน่ะมีน้อยเดียวนึงนั่นนี่นะ
ถ้าน้ำท่วมนี่นี่เขาเสียหายใจท้องใหม่
เอาเอา เขาต้องทางจากไหน พ่อถามว่าข้ากบกลางกบอันนี้
เด้ เดี๋ยวมันทางเขามาจากอันนี้ เฮ้ยแต่ละปีก็ทางเขาทางเขาเนาะ อีกสิบปียันบ่เหลืออยู่อันดอนนี่ <laughs> เนาะโธ่
ฮะ
ยันบ่เหลืออยู่ดอนนี่อีกสิบปี
เขาจะวันตะกี้เขาจะมาป่าโอ้ท่อเรือท่อ เอาเรือกินได้อยู่วะ เอาไว้ท่อ พี่
แม่นค่ะบ่เฮ้ย แม่นบ่
กินได้อยู่เรือปลอม
จัก
เสียงง่วงเธอ
เอาไปให้ไอ้วอดเบิ่งมาท่อ
โอ้ย แม่นเด้อ
เอากินได้บ่ เอาบ่
แม่นบ่เฮ้ยบ่บ่จักก็อย่าอย่ามันเบื่อ
โอ้ย ใบมันคือคืออยู่
<laughs>
แต่เบิ่งหมาเขาด้วยเถอะ
นี่
นั่นเด้
ป้า
บรรยากาศดีเนาะ
เพียงกระโดดเห็นนี่นะ
ง่วงอ่ะ
แต่ละปีเสาะเขาเสาะเขา
แบบหาคนเห็นใช่ไหม
อือหือเออเฮ้ยจะได้ก็หอดยาวกว่าเขียดแล้วเนาะ หอดแล้วบ่วะยังเนาะ มึงเนี่ย มึงเนี่ยครัวน่ะพี่น้อง
กินเพิ่นไปหน่อยแม่
ครัวที่อันนั้น
กินเพิ่นไปหน่อย
ตอนตะกี้น่ะรถเที่ยวได้
เลย
อือหือ โอ้โห มันเป็นดินทรายมันก็เลยเสาะง่ายนะเฮ้ยเนาะ
อืม
อือหือ
กินแตก
ตอนตะกี้รถเที่ยวได้เนาะเดี๋ยวนี้คนเที่ยวยังอยากงานเลย
ยะนะเพิ่นสิมาทางใดเนาะเฮ้ย
รถเที่ยวไปได้
ฮะ
ว่ายะนะแล้วเพิ่นสิแก่ขาวเมื่อทางใดวะ
จักแล้วแบกขามพวดนะกันเถอะ
มีทางเดียวเท่านี้ซะ มา <laughs> ไปถาเฮานะนานมาแท้มันว่าเฮ้ยมันคอย
มันบ่ครบ
จังได๋ก็ได้มานอนนาแหล้ว
อีนางมันหนาวอ่ะเอ้ยนางของเหี่ยว
มันบ่ครบ มื้อวันจันทร์กับภาคมื้อวันอังคารวันครู
นี่น่ะ
วันครูแห่งชาติ
วันจันทร์ภาคบ่ได้ไปเรียน
เด้น้ำมันกะ อันเลยน้ำมันคือบ่บกวะเออคือว่าแล้วน้ำมาอยู่เรื่อยๆ
โอ้น้ำมัน มันไปขาเฮา
อันนี้โทรมาเรือกินได้มันเป็นแบบเบี้ย
เออ ตัวนั้นล่ะเป็นคน
จ้าจ้ะขาเขารู้เขา
ปกติถ้าเฮ้ยปกติถ้าซ้ำนี่น่ะน้ำบกแล้วนั่นในหัวเนาะ อันนี้นะเนี่ยน้ำยังเต็มอยู่พี่น้องปังปลาย
ตอนนั้นแรกขาเขาลุกนี่เลยจะเก็บนะคะเขาจนแหวะ
ขาจนแหวบ ขาบุ่มกับว่านี่
แดงแดง
ฮอดแล้ว ห้องพอดู
ฟังฟังฟัง
เขาจนไปเห็นสับว่าตัวใดหน้าเห่าอยู่นะ
อันนี้แล้วหน้าเฮานะอ้าว
หมาลงไป
ของไอ้ตูก็คือว่าเป็นห่วงแหละเฮ้ย
ฮะ
<laughs> เออเราไปทางนี้แหละ
ไปนี่
ว่าของไอ้ตูคือว่าเป็นห่วง
ไปทางนี้ไปทางไหน
ทางนี้แหละเฮ้ย ของกันคือยังเคี้ยวแท้อ้าวมันเป็นของกันตี้ตัวนี้นะ ของข้าเจ้า ของข้าเจ้า
ของเม อันของของอัน
เออ เขาจะว่าอัน
ปลาดำอันนี้เขายังจือได้ตอนนั้นจะเห็นหัวหอมให้ลาบว่า
ว้า
ว่าที่เรากินขาละ
ระวังเด้อ สไลเดอร์พี่น้อง สไลเดอร์พี่น้อง
เดี๋ยวพ่อ
เนี่ยถ้ากับมาหน้าก็ได้ปลาถือเบ็ดเลยทุกคน ว่ะ
เออเออ
โอ้
ว้าวใหญ่เลยจับได้ลูก
นั่งจัดเสื้อด้วย
ว้าว
ปรากฏเด้อพี่น้อง
มัมมัม เขาสิอีแม่เนาะสลับเฮาเขากินตัวซามิได้เขาอยากกินเลย
<laughs> ว้าวตัวใหญ่แห้งเลย
ปลาแซลมอน
พี่น้อง ปลาแซลมอนแซลมอนทะเลแซลมอนหวย พี่น้องได้อันนี้ทุกคนเอือบแต่เกลือเป็นงัวธรรมดาเด้อเหมือนเด้อเพราะมันปลามันนี่มันเสียบอยู่แล้วทุกคนบ่เอือมันก็เสียบเพื่อนเนาะ
มันเลยเฮ้ยปลายยามนี้
เออก็สิโหยเป็นหัวกันเด้อทุกคน
เกือบปิ้งปิ้ง อันตรายแห่งลีเล็กนะ
ที่จริงน่ะเอือบแต่เกลือกันแหละทุกคนนะ
ใส่เป็นเงินหน่อยหนึ่ง
เอือบ ใส่มันนั่นหนึ่งใส่เกลือหลายเติบพี่น้อง
เพราะเป็นฮีท
จากแสบมันเข้ม
โอเค
มันจากแสบ
บ้าก็พูดบางๆเลยนะเข้มร้ายกับบ่เสียได้
จะรู้
นางเอาตัวนี้วะนะ นางเอาตัวนอนเลย
น้ำพอ
ถ้าอยากให้กินเลย
อยากกินปลาเมิดมาสั่น
ตาติดตีจะรู้ไว้เนาะ
แม่นอยู่บ่ลูกสาวดานะพี่น้องพี่น้องหลายๆคนถามว่าสดิมอยากมีลูกอยู่บ่ อยากมีอยู่นะพี่น้องกำลังหาพ่อ <laughs> หาอยู่ท่านละพ่อไอ้หมอน่ะ สิมีคนมาเอาแม่ดีมอยู่
นี่
มี
เอฟ ซี ว่าสดิมเลือกหลายโอ้ยพี่น้อง
เหลือกให้ไม่ดีมเด้อถ้าผู้ใดเข้ามาต้องผ่านอีนางก่อนบ่พอ
เอฟซีก็บอกว่า สักแกนให้ได้นะ
เหลือกเด้อพร
เอามาคนแบบใดอะ
มาคนแบบใดบ่ให้สิให้ไม่ดีมเอาคนแบบใดบ่ดู
เรามาเด้อ
หึ
โอ้
โอ้โห
อ้าว
เอาเอาคนแบบใด
จับใจไว้ดีที่ล่ะ
ตามใจ
ตามใจแม่ DREAM แต่มาคนแบบใดใส่อยากให้แม่ DREAM เอาเด้
มาคนไหนได้
แบบพอดีๆเด้
ไม่บ่อย
สามีดีๆให้แม่ DREAM
ไม่ดีมากนี่เด็กเอาเลยนะ
เออ
อืม
โอ้แม่หีพาโคตรอันตรายเลยนะอยู่ไร่อยู่นา
แต่ก็พอกินนะอือ
เอาเลยนะทุกคน
ว้า
อู้เนื้อเพาะ
มันคือสิบอกตัวนี้ใส่ชีร้ายเพราะมันตัวใหญ่ เข้มเหมือนอะไรเลยนะ
นั่นแหละปลาเอ้ยปลาอันนี้มันบ่มีเกล็ดเด้โถ่เอ้ย
เออ มันสีเข้มอ่ะ เอาทั้งหัวเขานะ
เบิ่งป้าไว้ลงเดี๋ยวเขา
เออ นี่
โอ้
สอนตี
ว้าว ตัวใหญ่แฮงดีได้นะ
เสยนะ
จนจนจนอันนี้เลย
อันนั้นเอาทั้งเอาทางนั้นเขานะเออเอาตัวน้อยอยู่ทางนั้นเอาตัวใหญ่อยู่ทาง ตัวใหญ่สองตัว
ตัวใหญ่อยู่ทางกลาง
กินเนาะไปกินเนาะอุ้ยอุ้ยไข่มันเขาเห็นไข่ตัวใหญ่
แม่น แม่นบ่โธ่
อือเขาเห็น
ว้าว มีไข่อีหลี
เขากินลูกมันหลายตัวได้นะ เนาะ
เห็นไข่มันก็ไปได้กิน
เด้ไผ่แห้งโพดบ่เฮ้ย
มีไข่อ่ะนี่ลายอ่ะ
แห้งบ่เอาออกอีกบ่ แห้งบ่
โอ้พอดีแล้ว
ดูไว้เลย
ฮะ
เอาพริกดูเอา
พลิกดูๆเอาเฮ้ย
เอาพริกดูเอา
นั่งเฝ้า นั่งเฝ้าปิ้งปลาทุกคน
เด้เหลืองอ้อยๆเลยเด้
เขาเจ้าขายน่ะปลากดน่ะในตลาดเท่าใดวะมันแสนปลายหัวโลนึง
หมอแล้ว แสนแสนซาว
แสนสาว
แสนซาว
เออประมาณนั้นน่ะ
เป็นเจ้ากับปลาอันนั้น
แสนซาว
ปลาบ้านเฮา
ปลากดน้ำคลอง
โอ้
พี่น้องโลแสนสาวทีนั่นน่ะ แต่ว่าปลาบ้านเฮาแล้วแซ่บ
บ่แซ่บ
ปลาน้ำปลาแม่น้ำใหญ่อันนี้ปลาหวยทุกคน
มัน มันอยากคาวเฮ้ยปลา
คือ
ควาคองเฮ้ยเนาะ
ปลาใหญ่
อันนี้ข้าวเดียวเบิร์ดทุกคน
<laughs>
ใส่รุด ได้เถอะ
<laughs> เห็นเด้อ
มันรุดอันนี้
<laughs> แทงเข้าไปเด้อ แทงเข้าไปเออเยี่ยม
อืม
ถ้าเฮาเฮาสมมุติเราบ่ใส่ไม้แล้วมันอันนั้น
อืม
มันสิหักเด้เฮ้ย
อืม
อื้อหือพี่น้องเอ้ยเหลืองอ่อยหอย
อืม
สุดยอดมากเลยค่ะ ตัวใหญ่ๆนะ อีหลีแหละยังบ่ทันเคยเห็นตัวใหญ่ปานนี้เด้อเฮ้ย
อืมปกติ เห็นน่ะว่ากดน้ำคลองอยู่ในตลาดได้ใช่นะ
อือที่ตัวใหญ่ๆนะเฮ้ยใหญ่แท้ใหญ่ว่า
กระเจ้ากระเจ้าของว่ะ
นี่ เราสิมาตำบักถั่วเด้อจ้ะ เฮ้ยระวังมดแดงไผ่เด้อ
ฮะ
ระวังมดแดงไผ่เด้อ
เท่านี้ปะ พี่น้องเขาเรียกสิตำบักถั่วกัน
ไอ้ DREAM ไอ้ตรัง ตำบักถั่วกับ ปิ้งปลากดพี่น้อง
สะเดาใส่เป็นนวด เป็นนวดเกลืออะไรวะเธอ
ใส่แล้ว ความมันเนาะ ไง
กลับมาหา
อื้อหือเสียงมันปวด
ก็จบ คือสิบ่แล้วไงนะ ตำบักถั่วก็ได้ทุกคน รำมักถั่วมักถั่ว มักถั่ว
ประเดี๋ยวก็
ถั่วห้างไปหน้าฮะ
ประเดี๋ยวก็ขน
ประเดี๋ยวพริกเผาเลยทุกคน แห้งไปบ่ไผ่หั่นน่ะ พอดีว่า
ไม่นะ
บ่แม่นนั่งเผาเลยป่าใหม่เลยทุกคน เผาอยู่ของว่า
เนี่ยมานะ
ป่าใหม่ไว้
เพิ่นคิดฮอดผู้สาว
บริการมานำ
ผู้สาวเพิ่นหนีปะแล้วเมื่อกี้
โทรหากับเศร้าในหูหั่นน่ะไปพิเศษแล้วเขาโคบกันเอาเบตาดีนใส่ให้เขา
เออ
เขาอันนี้นะ ถาจีน เฮ้ยพริกอยู่บ่วะ พริกว่ะ
นี่นะ จะพลิกให้ดูนะ ว้าว
ระวังด้วยเถอะมันมักฮัก ตอนนี้มันมักฮักมันใหญ่อ่ะ
นี่ เป็นอย่างนี้
โอ้
ขอนางทีพระพรเด้ออันนี้
นางทิพย์พรว่าไอ้เฮากินตัวน้อยดีกว่าอยากกินบ่เบิดเลย ตัวใหญ่กับของคนหาตัวตัวใหญ่น่ะ <laughs> คนกินไอ้คนบ่หาได้กินตัวน้อยเนาะ
นี่งมลงอันนี้เนาะ
เนาะ
อืมมันแห้งเลย นี่ นี่ อืม ใหญ่มาก
ตำบักถั่วเด้อทุกคนนี่มาเบิ่งบักถั่วให้ ตำบักถั่วให้เด้อจ้า
ถั่วไฮบ้านเราเองเนาะ ปลอดสารพิษ โคกกะโคกใหญ่ใหญ่เนาะ <laughs> ตำบักหุ่งเจี๊ยะเจี๊ยะจั๊วะเสียงปากกะพดบ๊อกบ๊อกบ๊อก <laughs> มันมันเดี๋ยวมันพด ว้าว ไผกับลูกพ้อง อ๋ออันนี้หนวดแม่นบ่เธอ
พากันนั่งเผาปิ้งปลาพี่น้อง
อันนี้หนวดมันเด้อพี่น้อง
หนวดแล้วก็มีเนียงมันน่ะเนียงมันน่ะ ไหมน่ะเจ็บ
อืมหนวดมันนัวนัว <laughs> จัก <laughs> สองบ่วงแล้วสามบ่วงแล้วเธอ
เข้มก็สิว่าป๊าดตะดีมคือตำปลา
อย่ามันจาง แต่ส่วนแล้วมัน
คือตำเข้มแท้อื้อทุกคนนะสิสุกแล้วเด้อตำแล้ว
นี่สิสุกแล้วเด้อจ้า ว้าวเหลืองอ่อยๆเหลืองคักเหลืองแหน่ส่ำทอด
ตำแล้ว
ตำบักถั่วกินกับปิ้งปลาเด้อ มาเด้อไผสิอยากก็มา มาทันก็ได้กิน มาบ่ทันบ่ได้กิน
โทษคือสีเข้มแฮงจังนะ
โอเคแล้วเฮ้ย ว้าวดี สุกซิมเบิ่ง บ่เค็ม แม่นบ่เฮ้ย แซ่บ เฮ้ยมะขามใส่แล้ว
อื เหมือนตำไทย
<laughs> เอามาเนี่ยมะขาม อื้อหือเบิ่งนี่พี่น้องปิ้งปลามาเหลืองคักแท้นะ มันจวดจวดอื้อหือ
ตำใส่บักขามทุกคน
ตำอันนี้ก็ตำธรรมศาสตร์เนาะ ใส่มะขาม ตำบักถั่วใส่มะขาม
นี่คือเป็นตะเกียบไหมทุกคน
โอเคเฮ้ยตักเลย
ตักเลยนะ
จวดจวด
เฮ้ยอย่าไปเด้อ
ปงลงเลยเถอะมันแล้วกันล้าง
นี่พี่น้อง
หอมหวนหวน
ตำใส่มะขามเลย
มือตัวอันนี้ด้วยค่ะเออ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 เถาะเพราะว่าเมืองกี้เด นี่
สุกเลยเด้อทุกคนปิ่งปลากดเฮานะ
เด นี
สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วอื
่ เต็มจานเลย
ม
ปิ้งได้บ่แม่นทอดได้เห็นเหลืองๆงามๆแบบนี้คอยปิ้ง
แซ่บ
นี่ นี่จ้ะ โอ้มีไก่พร้อมเนาะไก่ก็เข้ามา
มาเด้อทุกคนกินข้าว
นี่ นี่
อืม เสียบเถอะ ปะ
มาเลย
ไอ้นั่ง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  แล้วแล้วครับพี่น้อง
คนรอคนรอกินข้าวก็อยู่หันเนาะ
พี่นางวะ นี่มาเฮิงเหรออีนางวะ
คนหากินข้าวก็นั่ง นั่งขานอนขาขึ้นหางอยู่
ก่อนก่อนเด้โทษ
นี
ใครให้อีนางเอาไปละหน่วยหนึ่งเอาเด้อหน่วยนี้
่
บอกเลยใครเป็นของเรา
อืมทุกคนนะ
อีกหน่อยหนึ่งเนี่ยอีกหน่อยเนี่ย
ใหญ่แห้งนี้เนาะ มาทุกคนเดี๋ยวมันเป็นสีแบบนี้เนาะโทษตัวใหญ่อ่ะ อืม
จวดจวด
ขออนุญาตกินนะทุกคนมาเด้อมาเด้อ
มาเด้อมาเด้อ
อืม
คือไผ่อ่อนคือ
คอยปิ้งนะพี่น้องเอออย่ามันไหม แซ่บอยู่บ่นางเทพ
เออมันน่าเออเอฟซินะ
แบบเฮิง
ยกโปะ เอิ้น เอฟ ซี มากินแหน่ กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเดี๋ยวพ่อน มากินข้าวนำกันเด้ออ้ายเดี๋ยวพ่อน
จำถวยใจ
ครับ มาเด้อทุกคนกินข้าวเด้อ
เด้อมาเด้อ
อู้เหลืองคักแห้งเลยนะโทษนะ
นี่ต้องเอาตัวใหญ่ก่อนเด้อจ้ะ
อืม
นี่ให้แบบ
อืม
อืม
สะดาวเห็ดซีน
มันมีขี้อยู่บ่ปรากฏนะ
มีแต่บ่บหลาย เป็นไงเธอ
เราเดี๋ยวบอกลูก
แซ่บบ่แซ่บบ่
อย่าไปตั้งในนี่อย่าไปตั้งในนี่เจาะนะลูก
อร่อยมาก
เออแมวมันไหนมากบ่ให้ตั้ง
อร่อยแห้งๆทุกคนปะเนาะ
เอาถ้วยมันมาถ้วยมา
กินยังไงเอฟซีเลย
ถ้วยมันตัวจุ่มอีกนี่ถ้วยทางหลังนี่
เสียงพ่อ
กิน
เข้าใจบ่
แม่เสียง
โอ้ย
พอรู้เสียงกัน
เจียงเดียวอยู่บ่พี่น้อง
อ้าวตั้งเสร็จตัวนี้
นางเสียอยู่บ่ใครนะกินโซเอฟซีด้วยเด้เด้เด้ เป็นไง อ่า อ่าหนาฟินแน่แซ่บ แซ่บพี่น้อง อืม สรุปแล้วก็คือแซ่บ <laughs> แซ่บเด้อพี่น้องกินก็เด้อบัดนี้เด้อ เดี๋ยวสิกินเพื่อดอกเด้อพี่น้อง ให้คุณต่างกินก่อนบอดี้การ์ดข่อยก็มานำบอดี้การ์ดก็ให้กินได้ทุกคนกินนั้นเมื่อเด้อต่างกินปลากดพุ่นเด้
ไหนมันเสน่ะ